กูใช้ฝ่ามือเทวะ
กูชนะเอาไหมเฮีย
นี่การแข่งขันของวัยรุ่นม.ปลาย
เอาเลย
ได้เดี๋ยวจะเจอฝ่ามือเทวะ
ดูการ์ตูนมากเลยนะ
โอ้ทำอะไรโอ้
ไอ้เกมไม่1-0พอ1-0พอ ฝ่ามือเทวะดิ
เซฟตัดบอลสวย เฮ้ยเขาเล่นเอาเส้นออกไง
เส้นออกนี่นี่ บอลออกไปแล้ว โอ้ครับจังหวะนี้เฮงเฮงเฮง เฮงได้ยิงเข้าไปเฮงจะเข้าไม่เข้าครับฟิวสกัดได้ มือโก้ เจ็บ ทำยังไงก็ได้อย่าชนตากล้องแล้วกัน ฟิวทำไม่ได้เข้าโก้ได้จบเลยนะ
ยังกูบอกให้เท่านั้น
ลาแล้ว
เท่า
โอ้โหครับข้ามคาน เสียดายด้วยมีสมาชิกคนหนึ่งไอพี่ไม่ได้มา
โอ้วิ่งไป เฮ้ย อุ้ยแกหลอดอีกแล้วกัน
ตอนนี้ฟุกก็ได้วิ่งเข้าไปแล้วฟิวฝ่ามือเทวะ ถ้าถ่ายไปไม่มีเสียงเพลงก็เล่นใหม่เด้อ โอ้เข้าไปแล้วครับที่นาทีที่2 3 นาทีครับประมาณ3 นาที สวย เฮ้ยลงนั่งลงนั่งลงนั่ง สุด ผู้แพ้ โอเคเดี๋ยวเกม2ต่อ มือโกออกโรงแล้วอ่ะ โอ้ยเตะกูอีก
ยาวเหมือนให้
เตะกูทำไม
เฮ้ย
มีมันเตะกูไม่พอมันสอกกูเลยนะเว้ย
กำลังปฏิทินอยู่เลย
โอ้ยเย็นอ่ะโอ้ยเย็น
โอ้ข้าวเจ๊ครับ ลงนั่งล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 ง
เล่นอย่างงี้ไม่สุดป่ะ เอาเด็กมันหนึ่งมันลุม
โอ้โหฟิวต่อยโคตรเจ็บอ่ะ
ไปยังไงกูเตะ
โอ้
ตัวเข้าอีกแล้ว
นี่ศอก
ไม่โดนเลย
เหรอ
ยัง เฮ้ยมาดิเฮ้ย เทพเอาเลยเอาบอลเลย
เข้าไปอีกแล้ว
เฉยๆเอาโหดูดิ
ปวด
หมายว่าพี่ก็โหดเกินนะ
ลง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 
ยิงลูกก็เข้าเนี่ย มากูยิงเลย ไม่คุณว่ามันไม่ติดพี่กูแบบกูจะหยุดแล้ว
เอาแทนที่จะส่งให้ เขาคนอื่นส่งให้ฟังกันนั่นนะ
ลูกหนักโอ้เลย โอ้ย
ตามครับตามครับตามระบบ จะได้ไม่จ่ายเมื่อกี้ยิงเข้าโอ้ยยังไม่ลุกนั่งเลยโอ้ไอฟิวยังไม่ลุกนั่ง ฟิวยังไม่ลุกนั่ง ฟิวยังไม่ลุกนั่งฟิวลุกนั่งอันนี้ เห็น ยัง
อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
ถ้าส่งไปแล้วฟิวรับไม่ได้เข้ากูล่ะ
เป็นลีลา นี่ล็อกนี่ล็อกเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหครับ
หมดแล้ว
3-2ครับจังหวะนี้3-2
เอาไปจับกูเอง มือโกขึ้นก็อย่างนี้แหละ
นี่มือโกสีเหลืองนี่มา
ไม่มีใครเอาอยู่นะ
ฟลุกบอกเลยกล้องนี้แบบทำให้โอ้ขาวมากอะ โอ้โคตรขาวอะกล้องนี้
ส่งบอลโคตรแม่นอะ
เฮ้ยลุงนี่
ใช่ไหมกล้องนี่โอ้ขาวมากอะ
มึงส่งให้ใคร มันง่ายอย่างงี้วะ
โอ้ยมึงลวกกองหน้า
มาเราคุยท่าเต้นของเราดีกว่า
อันนี้ลูกสุดท้ายดีกว่า 4-2แล้วเอา5เอาเกม5พอเด้อ
อันนี้ลูกสุดท้ายเนี่ยบอก
เออ
ก็ที่มึงอะลูก
ให้มึงไปเป็นตัวเองเตะลอง ส่งไปเลย ลงแล้วก็วิ่งไปข้างหน้าเลย อันนี้ไปเลยเอาเลยเอา ไม่ได้มาคุย ไอ้เหี้ยมันไม่โดนขาทางนี้ด้วย หน้าลงแทนกูไหม
ไม่อยากลงอ่ะ เป็นตากล้องดีกว่าเหนื่อยแล้ว
ไอ้สันลูกยิ้มไม่โดนขาที่จับใครปัดเลย
ฟุกเป็นไร ไม่เป็นไร เอ็งดูควายออกมาจากป่าวะ
ก็เด็กก็ถูกอีก ยิง นี่
เอาแก้มมึงเอาอยู่วะ ลงไอ้เหี้ยลง เลย
อ่ะไปเช่แต่ฟิวไม่ลงฟิวไม่ลงอ่ะ
ไปเลย
ฟิวไม่ลงมา3ตานะฟิว ไอฟิวย่อไอฟิวย่อ ไอฟิวไม่ลง
นี่แซงหนังนี่ โอ้
เฮ้ยยืดเกมนี่นานนะเว้ยวิดีโอนานนะเว้ยอันนี้จะ7 นาทีแล้ว
มึงก็ต้องไปตัดเลยเหรอ
ไม่กูจะถ่ายเร็วๆชอบเร็วๆอ่ะ
กูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
ไล่ไล่ กูลูกดีนะกูยิงอะกูยิงเลยนะ ฟิวไล่ก่อนฟิวไล่ก่อน
ใจเย็นฟิวใจเย็นฟิวใจเย็นฟิว
เฮ้ยมึงทำให้เปลืองโทรศัพท์ฟุกเนี่ยพื้นที่ฟุกเนี่ย
นั่นไง มันต่อยเข้ามาเรื่อยๆ
โอขาสั้นโอขาสั้นโอขาสั้น
ก็จะโดนกูยิง
โอขาสั้นว่ะ
กูจะยิงแบบ ไอ้ซีคอนโด
แบบโอ้มันวางขาไปลูกมันเด้งข้ามขามันไป
กล้องไอ้ฟุกโคตรสวยอะแบบมันยังกับฟิลเตอร์จริงอะ
เฮ้ย ตรงหลังนี่ เท่เลย
ไม่ได้ ชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ว
โอ้
ไม่
ฝ่ายโอไปครับฝ่ายโอชนะไป ขอสัมภาษณ์นะครับโอคุณรู้สึกไงครับกับการชนะครั้งนี้
เฉยๆอ่ะก็คนมันแม่นอ่ะเออ
เกี่ยวเหี้ยอะไรกับแม่น
เกี่ยวเหี้ยอะไรกับแม่นวะไอ้เหี้ย
ปุ๊กเป็นไงวะ
ก็เฉยๆนะ เอาใหม่ไหม
อยู่มีการทำไมอีก
สกอร์ในนู้น
เยอะแล้วเยอะแล้วนี่ก็7 นาทีแล้ว
ไอ้มึงก็ตัดไงตัดช็อตที่แบบไปเก็บบอล อันนี้เอาครึ่งแรก
ตัดเอาตรงแค่
ตัด
เก็บบอลออกนะ
ไม่ชอบเดียวอ่ะ
สลับแดนสลับแดน
เจอกันฟุตบอล EP 2